สวัสดีเช้าวันที่ห้าของการเดินทางครับ วันนี้ต้องเดินทางกลับแล้วครับ ตื่นมาเช้านี้ ผิดหวังนิดนึง <laughs> ไม่มีหมอกครับ เพราะว่าฝนไม่ตก ถ้าฝนตกมันจะมีหมอกขึ้นตามแนวเขานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็อากาศดีครับ เมื่อคืนหนาวครับ ได้ลุกมาใส่เสื้อกันหนาว อยากอยู่ต่ออีกสักคืนสองคืนครับ แต่ก็มันไม่มีเวลาแล้วครับ เพื่อนต้องรีบกลับไปทำงาน ผมก็ต้องรีบกลับไปเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ที่กทม.ต่อครับ เช้านี้กับกาแฟดริปสักแก้วครับ นั่งชิลชมบรรยากาศภูเขาทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวแล้ว <laughs> มาช้าไปครับ เขาเกี่ยวข้าวก่อน ถ้ามาตอนช่วงที่มันเขียวๆนี่จะสวยมากครับตรงเนี้ย เห็นรูปที่เขาถ่ายมาเป็นมุมยอดฮิตครับมุมนี้ ใครมาสปันก็ต้องขึ้นมาถ่ายรูปที่มุมนี้ครับ มีเจ้าถิ่นมาเยี่ยมเยือนแต่เช้า <laughs> นั่งกินกาแฟแล้วก็เก็บเต็นท์ก็คงกลับเลยครับ เพราะว่าต้องใช้เวลากลับบ้านอีกประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงครับ
เดินทางกลับกันแล้วครับ วันนี้ยิงยาวถึงจังหวัดเลยแล้วครับ ประมาณเก้าชั่วโมงครับ ตอนนี้เวลาเกือบเก้าโมงแล้ว <laughs> เดี๋ยวลงไปหาอะไรทานข้างล่างครับ ตอนแรกซื้อมาม่าขึ้นมาด้วยอยู่ครับ แต่ว่าเมื่อวานตอนเย็นนะครับ มันไม่อิ่ม <laughs> เลยกินไปสองกล่องเลย <laughs> บรรยากาศวันนี้ครึ้มๆครับ ไม่มีแดด ได้ยินข่าวว่าที่จังหวัดเลยฝนตกด้วย <laughs> ไม่แน่ครับ อาจจะเจอฝนวันนี้ ไม่เป็นไรครับ พร้อมเปียก ขับมอไซค์ไม่กลัวแดดกลัวฝนอยู่แล้วครับ สบายมาก ที่วัดก็คนก็กางเต็นท์เยอะเหมือนกันครับเมื่อคืน น่าจะเป็นสิบอะครับ นี่วันพุธวันพฤหัสกลางสัปดาห์คนเยอะขนาดนี้ไม่อยากจะคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้จะขนาดไหนครับเดี๋ยวออกไปหาอะไรกินที่ตัวอำเภอครับ ที่นี่ก็คงไม่มีอะไรกินมั้ง ไม่มีพวกข้าวเหนียวพวกอะไรอยู่ เพื่อนอยากกินไหม เดี๋ยวพามันออกไปกินข้างนอกแล้วกันครับ กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรที่ตัวอำเภอ ก็กลับครับ วันนี้จะวิ่งทางถนนลอยฟ้าครับไม่ได้กลับทางที่เรามาเมื่อวาน จะวนรอบลงทางอำเภอสันติสุขครับ โหอีกทีก็ในเมือง ผมอยากมีบ้านอยู่นี่สักหลังหนึ่ง <laughs> แต่ที่ดินที่นี่แพงมากครับ ตั้งแต่เริ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยวมานี่แพงมาก ที่พักที่อะไรก็แพง หน้าหนาวผมอาจจะกลับมานี่อีกรอบนึงครับผมเห็นที่กางเต็นท์อีกที่หนึ่งอยู่ตรงทางเข้าอะครับ มากางริมน้ำกันครับหน้าหนาว ถึงแล้วครับจุดไฮไลท์ของเราถนนเลขสามครับ คนรอถ่ายรูปเยอะมากครับ มุมที่ผมลงมาคือมุมจากอำเภอบ่อเกลือนะครับ ถ้ามุมนั้นจะเป็นมุมจากอำเภอสันติสุข เป็นเลขสามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจอดนี่แป๊บหนึ่ง แล้วผมจะถ่ายด้านนี้ให้ดู ด้านนี้ก็เป็นเลขสามเหมือนกัน นี่ครับ ด้านนี้ก็เลขสามเหมือนกันครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ผมก็คงลากับทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ การเดินทางตลอด ห้าวันสี่คืนนะครับ กับงบที่ใช้ไปประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ ตั้งแต่เชียงรายลงมาพะเยา ปิดท้ายด้วยจังหวัดน่าน ก็ กลับไปทำหน้าที่ต่อครับ เดี๋ยวประมาณน่าจะพฤศจิกาธันวาเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบนึง ให้มันหนาวก่อนครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ